สถานที่แห่งนี้ก่อนที่จะมาเป็นสวนที่สวยงามและกว้างขวางอย่างที่เราเห็นกันอยู่นี้ สร้างขึ้นด้วยความร่วมมือร่วมใจของกรุงเทพมหานคร มูลนิธิรัชกาลที่ 9 องค์กรภาครัฐและเอกชน รวมถึงปวงชนชาวไทย เพื่อน้อมเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในสุภมงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ ในพุทธศักราช 2530 โดยสร้างบนที่ดินของกรุงเทพมหานครบริเวณหนองบอนที่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ แต่มีศักยภาพในการเป็นพื้นที่รับน้ำก่อนระบายสู่แหล่งธรรมชาติ ซึ่งเป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมตามพระราชดำริ โครงการเริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2527 ตามความมุ่งหวังร่วมกันที่จะสร้างสวนสาธารณะระดับนคร ให้เป็นหน้าตาของประเทศ และสร้างพื้นที่สีเขียวเพื่อให้ประชาชนได้มาพักผ่อน
โอ้ยถึงแล
เอาถึงแล้ว
แล้วค่
้ว
ถึงแล้ว
ะไปเลย
นี่ถ้าเกิดให้เดินเข้ามากันเองเนี่ยป่านนี้จะเดินเข้ามาถึงหรือเปล่า 500 ไร่เลยนะคะเนี่
ค่ะ โอ้โห ขา
500 ไร่ครับ
ย
ขาลากเลยค่ะ
ต้องฟิตพอสมควรครับ
ค่ะ
เจอดอกไม้แล้ว
อ่ะ
ไหนคะ
ตกลงเรา
เนี่ยดอกไม้ทั้งสีเหลืองทางนู้นมีสีขาวด้วย
ค่ะ ค่ะอย่างนี้
เราจะ
อย่างนี้เราต้องเริ่มจากการสอนวิธีการถ่ายภาพดอกไม้
ถ่ายภาพดอกไม้
ค่ะ
ดีไหม
ดีค่ะ
ทีนี้เอาอย่างนี้ผมจะลองแนะนำ2วิธีด้วยกันนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
วิธีแรกคือวิธีที่ง่ายที่สุดนะฮะ
ง่ายที่สุด
ค่ะ
กล้องส่วนใหญ่จะมีนะครับเริ่มต้นเนี่ยนะครับเราเริ่มจากการใช้ไอ้กล้อง
ค่ะ
Canon A640 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เวลาเราเปิด on นะครับ
เปิด
ตัวนี้เนี่ย สังเกตว่าตรงบริเวณวงแหวนเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
จะมีรูปดอกไม้อยู่เห็นไหมครับ
มีอยู่
อ่าฮะ
ซึ่งเป็นการถ่ายภาพ
อืม
Macro ถ่ายภาพใกล้
ค่ะ อุ๊ยคำเนี้
ถ่ายภาพดอกไม้แบบเดียวกัน
มาโค
ยจะได้ยินแบบบ่อยมาก Macro ถ่าย
นะฮะ
มาโค
ใกล้
นะครับลองกดปุ่มลงข้างล่างดูนะครับจะเห็น
ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ครับกดลงมานะครับจะเห็นรูปดอกไม้
กดปึ๊บ
อ่า
อืม
อย่างเงี้ยก็คือพร้อมที่จะถ่ายภาพ Macro แล้วโดยทั่วๆไปอันนี้คือวิธีที่ง่ายที่สุด
แค่นี้เหรอคะ แบบ simple plain plain
นะครับเดี๋ยวลองวิธีนี้นะครับและอีกวิธีนึงก็คือว่าพอบางทีเนี่ยเราถ่ายภาพดอกไม้เนี่ยนะครับ
ค่ะ อือฮึ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเกสรดอกไม้ อะไรอะไรเนี่ยพอเบลอได้แต่เกสรดอกไม้ต้องชัด
มันเป็นส่วนที่แบบเป็นใจกลางของดอกไม้เลยนะโอ้
ใจกลางดอกไม้
มันเหมือนกับเราถ่ายภาพคนเนี่ยเขาบอกตาต้องชัด
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้บางทีเนี่ยกล้อง automatic เนี่ยถ้าเราถ่ายภาพอาจจะถ่ายภาพ macro ปั๊บเนี่ยเวลาเรากดปรับหาระยะโฟกัสเนี่ยบางทีกล้องมันไม่รู้ตรงไหนเป็นเกสรดอกไม้
อืม ค่ะ
อ่าฮะ
นะมันก็ไปปรับชัดที่ใบปั๊บ
ที่ใบบ้างที่
หรือที่
อ๋อ
กลีบดอกบ้างอ่าฮะ
กลีบดอกบ้าง
บางทีไปปรับชัดที่หนอน
ที่หนอน
<laughs> ไอ้เกสรมันก็ไม่ชัดสักที
ใช่
นะทีผมเลยเอางวดนี้ก็เลยเอาวิธีที่2คือวิธีของการใช้
ค่ะ
manual focus
แมนนวล
แมนนวลโฟกัส
manual focus เนี่ยไอ้วงแหวนนี่นะครับเมื่อกี้เรากดปั๊บนะครับเราตั้งตรงนี้ก่อนตั้งเปลี่ยนมาเป็นที่
ค่ะ
P
ที่พี
นะครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
โปรแกรม แล้วกดตรงวงแหวน
วงแหวน
นะครับ ด้านล่างนะครับ
ด้านล่างที่เป็นรูปดอกไม้อ่ะฮะ
ดอกไม้แล้วก็มี MF นะฮะ MF ย่อมาจากคำว่า
ค่ะ
manual focus นะครับกดลงไปตุ้มปั๊บก็เจอดอกไม้กดอีกทีก็จะเป็น
manual focus อ่ะฮะ
manual focus
แล้วก็กดอีกทีหนึ่งโอเค
นะครับ
อืม
นะครับ
อ๋อ
แล้วก็เลื่อนดอกไอ้วงแหวนซ้ายขวาเนี่ยก็เป็นการปรับ ระยะชัด เดี๋ยวเราไปดู
อ่าฮะ
อ๋อ
ภาคปฏิบัติกัน
เดี๋ยวเวลาจะปรับระยะชัดนี่ต้องปรับไปจ่อที่ดอกไม้ก่อนหรือเปล่าคะอ๋อแล้วเราค่อยปรับได้
ถูกต้องครับแล้วเราก็ดูที่เกสรนะครับถ้าชัดเราก็หยุด
เราดูที่เกสรว่าโอเค
นะครับ
โอ้ยก็ไม่ยากนะคะ
นะครับ
นี่ไงที่แบบเมื่อกี้ได้พูดถึงไงคะว่าพลับพลายอดเนี่ย
อ๋อนี่เหรอคะ
พลายอดอ๋อ
ใช่แบบว่าสวยสวยไหม
อุ้ยสวยนะคะ
ครับเป็น
เป็นประติมากรรมที่แบบสวยแล้วแบบอยู่กลางน้ำ
พลับพลากลางน้ำเลย
อุ้ยเดี๋ยวนี้ถ่ายเสร็จนะหนิงจะปริ้นนะหนิงก็จะไปอวดคนอื่นเขาว่านี่ฝีมือฉัน
น่าขนาดนั้นเลยเดี๋ยวเพราะฉะนั้นก่อนจะไปปริ้นไปอวดเขาได้เนี่ย
ต้องรู้เทคนิคก่อน
ต้องรู้ก่อนว่าจะถ่ายเราจะถ่ายยังไงให้
ใช่
คือพอเราเห็นพลับพลานะครับ
สวยงาม ค่ะ
หรือวัตถุอะไรก็ตามนะที่อยู่ในน้ำเนี่ยนะครับ
ค่ะ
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 ช่างภาพมันนึกถึงทุกทีเลยเนี่ยเห็นไหมฮะมีภาพสะท้อนเงาเห็นไหม
เอาเป็นเงา
อ๋อ
เห็นไหมครับ
ปกติคือ
เพราะนั้น วิธีการถ่ายพลับพลากลางน้ำเนี่ยเราก็ควรจะถ่ายให้พลับพลาได้เห็นเงา
ค่ะ
เห็นเงา
สะท้อนน้ำ
ในน้ำด้วย
สะท้อนในน้ำด้วยมันก็จะเป็นสีละเลือดทองทองก็จะ
นะครับ
อ้าว
ดูแบบ
นะครับเหมือนกับล้อเลียนกันนะครับล้อเลียนกันของจริงกับของปลอม
อืมค่ะ
ค่ะ
เป็นเงา
มา
ที
สะท้อน
นี้เวลาเราถ่ายอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
ท้องฟ้าเนี่ยค่อนข้างสว่าง
ค่ะ
ค่ะ
ปกติเราถ่ายด้วยระบบ automatic ธรรมดาเนี่ยนะครับแน่นอนกล้องมันจะวัดแสงโดยการเฉลี่ย
ค่ะ เฉลี่ยแสง
เฉลี่ยแสง
พอวัดแสงเฉลี่ยปั๊บเนี่ยนะครับพลับพลาอาจจะมืด
พระพาก็จะไม่ชัดมันก็จะมืดไป
อ
จะมืดื จะ under
ม ค่ะ
เพราะว่าแสงข้างนอกสว่าง
ค่ะ
นะครับวิธีแก้วิธีหนึ่งก็คือการ ปรับค่าของการวัดแสงใหม่นะครับปกติแทนที่จะวัดแสงเฉลี่ยทั้งภาพ
ค่ะ ทั้งภาพ
เราก็เป็นวัดแสงแบบเฉพาะจุด
เฉพาะจุด
เฉพาะจุด
เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการปรับตั้งการวัดแสงระบบเฉพาะจุดให้ฟัง
ค่ะ วิธีการค่ะ
กด on
เปิด
กดออเรียบร้อยครับ
ไม่มีใครกดไม่เป็น
ค่ะ
<laughs>
<laughs> เสร็จแล้วนะครับเราตั้งไว้ที่ P
ตั้งไว้ที่ P ก็เป็น
นะครับ
ค่ะ
แมนนวลเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
ตั้งไว้ที่ P เสร็จแล้วนะครับเราไปกดที่ฟังก์ชันเซต
ฟังก์ชันเซตอือฮะ
ฟังก์ชันเซต
นะครับมันก็จะหูฟังก์ชันออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับเราก็เลื่อนลงนะครับด้วยวงแหวนนะครับเลื่อนลงนะครับ
ค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ อ่าฮะค่ะ
มาไอ้ตรงสี่เหลี่ยมนี่นะครับ
ตรงสี่เหลี่ยมที่เป็นโฟกัสเหรอคะ
สี่เหลี่ยมนะครับ
โอเคค่ะ
นะปกติมันจะเขียนขึ้นว่า
evaluation
average นะครับเป็นการ
evaluative อ่าฮะ
เขาเรียกว่าวัดแสงเฉลี่ยทั้งภาพ
ค่ะ
อ่า
นะครับ
เฉลี่ย
ฮะ
ทีนี้เราเลื่อนมาทางขวาเนี่ยมี
ทั้งภาพ
center weight average
ขวา center weight average อ่าฮะ
เป็นการ
วัดแสงเฉพาะ
วัดแสงเฉลี่ยหนักกลาง
อ่าฮะจุดที่เราโฟกัสไว้ใช่ไหมคะ
นะครับทีนี้ เลื่อนมาอีกทีเป็น spot เห็นไหม
ค่ะ
spot ก็คือ
วัดแสงเฉพาะจุดเลย
เฉพาะจุด
อ่าฮะ
นะครับเราเอาตรงกลางภาพเนี่ยนะครับตรงที่มันมีกลมๆ
ค่ะ
ในจอเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จ่อไปที่ไหนมันก็จะวัดแสงเฉพาะตรงนั้น
แค่จุดนั้นจุดเดียว
โอเค
จุดนั้นจุดเดียวพอเราได้ตรงนี้ปั๊บเรากดฟังก์ชันเซตอีกที
เออ
ฟังก์ชันเซตอีก
ค่ะ
นะครับ
ทีหนึ่งอ๋อ
สังเกตถ้าด้านข้างมันจะเปลี่ยนละใช่ไหมฮะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วมี
ก็จะเป็น จุดขึ้นมา
อื
จุดแปลว่าเป็นวัดแสงระบบ
ม
spot
อืม
ค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวต้องเลคเชอร์ไว้ด้วยเนี่ย จะจำได้ไหมเนี่ย
นะ นะนะไม่ยากไม่ยาก
ทีนี้ ลองถ่าย
จุด
นะ
ล็อก
นี้ค่ะเมื่อมาถึงสวนหลวงร 9เป็น
สวยมากครับ
สวยค่ะ
ยังไงคะ หอราชมงคล
หอราชมงคลนะครับ
สวยมากนะคะคือถ้ามองตอนนี้เนี่ย
สวยมาก
คือมันได้อะไรที่เราเรียนมาหมดเลย คือแบบอยากถ่ายมากทั้งสะท้อนน้ำ
ภาพสะท้อนใช่ไหม
ทั้งท้องฟ้าทั้งพระอาทิตย์โอ้โหยังไงดีล่ะเนี่ยคุณสมชาย
คือเราจะถ่ายโดยที่ใช้เทคนิคที่เราเรียนมาทั้งหมดถ่ายตรงนี้เลยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้ค่ะ
แต่ทีนี้ยังมีเทคนิคอีก
ยังมีอีกเหรอคะ
นะแถมพกเข้าไปอีก
แถมเข้ามาเยอะๆดีหนิงชอบ
ปกติทุกกันแค่2
เยอะมาก
trick
ใช่
นะวันนี้3 trick ไปเลย
สามทิกเหรอคะ
คือพอเราเห็นท้องฟ้าป๊อปนะครับ
ค่ะ
ผมทำให้ผมเกิดความรู้สึกว่าเราน่าจะเร่งสีฟ้านี่ให้มันฟ้าเข้มกว่านี้อีก
อุ้ยทำได้ด้วยเหรอ
นะฮะ
เดี๋ยวนะเหมือนเป็นการใส่สีลงไป
ฟ้ากว่าปกติอีก ถูกต้องครับ
จริงป่ะคะ
เทคนิคนี้ก็คือการใช้ auto white balance เนี่ย
auto
Auto White
เรื่อง
white
Balance
ระบบ white balance เนี่ยมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะ
balance ค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
เราลองเข้าไปในเมนูนะครับ
เปิดกล้อง
วิธีการเปิดกล้องเหมือนเดิมห้าม
เปิดกล้องปั๊บ นะครับ
ตั้งเป็น P
ลืม
ไปที่ P ครับนะครับอย่าไปที่
ค่ะ
auto นะครับเพราะ
ค่ะ
auto จะไม่สามารถตั้งระบบ white balance ได้นะครับ
อ๋อต้องไปที่พี
อ๋อ ต้องไปที่ P
ครับ white balance เนี่ยภาษาไทยก็คือการตั้งสมดุลของแสงสีขาวนั่นเอง
อ๋
อ๋
นะครับ
อ
อค่ะ
ภาษาไทย
ภาษาไทย
นะครับ ทีนี้เสร็จแล้วเรากดฟังก์ชันเซตครับ
ฟังก์ชันเซต
นะครับแล้วก็เลื่อน
หนึ่งปุ่ม
ลงมาทางด้านล่างนะครับ มาที่คำว่า Auto White Balance
Auto White Balance
ออโต้
AWB
AWB ค่ะ
นะครับ ณปัจจุบันเนี่ยกล้องมันเป็น
ค่ะ
auto อยู่นะครับ
ค่ะ
เราเลื่อนจาก auto นะครับเลื่อนมาทางขวา
ค่ะ
ขวา
เลื่อนมารูปทังสเตน
ทังสเตน
นะเขียนว่าทังสเตน
คือ เขาจะมีหลายๆหลายๆหลายๆรูปแบบใช่ไหมคะ
คือรูป ใช่ใช่ ใช่รูป
อ่ะฮะ
ค่ะ
หลอดไฟรูปหลอดไฟ
พอ
อ๋อ
นะครับ
เลื่อนมาทางสเตนปุ๊บเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยแสงตรงนี้มันทำให้ดูตรงพื้นกลายเป็นสีฟ้าเลย
รูปหลอดไฟ จะเริ่มฟ้าลงถูกต้องครับ
แล้ว ถ้าเราไป
อ๋อ
ที่นู่นอีก สีฟ้าก็จะกลายเป็นฟ้าขึ้น
ก็ยิ่งฟ้าขึ้นมาอีก ครับแล้วก็กดฟังก์ชันเซตอีกทีครับเพื
เดี๋ยวต้องลองดู
ฟังก์ชันเพื่อ
ค่ะ
set up เอาอ่าฮะ
่อจบ นะครับ
ค่ะ
สังเกตนะฮะด้านซ้ายนะครับก็จะมีรูปดอก
ก็จะมี
อืม
รูปหลอดไฟโทษทีครับรูปหลอดไฟ
หลอดไฟ
ค่ะเพราะฉะนั้นคือไม่ว่าจะ
อ่าฮะ
background จะเป็นสีอะไรเขาก็จะเร่งสีฟ้าให้มากขึ้น
ตอนนี้มันก็จะออก อ่าฮะ
ลองเจาะที่ท้องฟ้าดูครับ
ได้ได้ได้
อ่า
O pato vinha cantando alegremente, quen, quen, quando o marreco sorridente pediu pra entrar também no samba, no samba, no samba. O ganso gostou da dupla, fez também, quen, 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 olhou para os e disse assim: vem, vem, quarteto ficará bem, muito bom, muito bem. Na beira da
เป็นยังไงบ้างครับ
ลูกศิษย์เราวันนี้นี่
lagoa foram ensaiar para começar.
โอ้ ขยันมากเลยครับ
นะ
ขยันมาก
ชอบมากเลยค่ะ
เล็งเห็นจุดไหนนี่แบบว่าทุกจุดทุกช็อตนี่พลาดไม่ได้เลย
กะสอนแค่2
คือจริง
trick
ค่ะ
ทำไปทำมาผมนับ
นะ
trick ไม่ท่วม
นับดีไปด้วยเลย
คือเห็นอะไรก็อยากถ่ายหมดเลยนะสรุปคือวันนี้แบบได้รูปเยอะมาก
ได้รูปเยอะมากจริงๆกล้องแบบว่าไม่น่าเชื่อว่ากล้องตัวนิดเดียว
อ่า
จะทำได้เยอะขนาดนี้คือตามความเข้าใจของหนิงเนี่ยหนิงคิดว่าไอ้เทคนิคพวกอย่างเงี้ยมันต้องใช้กล้องตัวใหญ่ๆแล้วก็แบบ
ตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
แบกเลนส์แบกอะไรไปเยอะ
ไม่จำเป็นครับ
อ่าฮะ นี่คือการมองจากหน้าจอนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีการให้คุณหนิงเนี่ยมองจากภาพที่ปริ้นออกมาให้เห็นเลยไม่
ๆใช่
เพราะเราเตรียมปรินเตอร์มาแล้ว
ต้องรอไปปริ้นกันใช่แล้วเดี๋ยวเราไปหามุมสบายๆนั่งปริ้นภาพสวยๆกันดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมช่วงหน้ากับโฟกัสความสุขพลาดไม่ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะ
ครับ
Photo Story
ย้อนเวลาหาความสุข
สนุกกับเทคนิคถ่ายภาพในวันวาน
กับอาจารย์สมชาย